โอเค งั้นโซน่าต้องไปเก็บดิน เออสำหรับ pro player Minecraft ถ้าหากเห็นโซน่าขุดดินด้วยดาบ แล้วหงุดหงิด นั่นเป็นปัญหาของคุณนะคะ นั่นเป็นปัญหาของคุณนะคะ
Nice.
<laughs> เพราะฉะนั้นจะไม่ craft shovel หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า แบะ แบะไปดีกว่า โอเค ร้าย <laughs> ร้ายอะไรแล้ว ก็เห็นบ่อยๆ ที่แรกโซน่าก็เครียดเหมือนกันนะ แบบว่าคนที่เล่นเก่งๆแล้วก็จะชอบบอกว่า อุ้ยเห็นโซน่าเล่นแล้วหงุดหงิดจัง ทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะครับ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะครับโซน่าก็เครียดเหมือนกันโซน่าก็อยากจะทำให้มันถูกแต่โซน่ายังเป็นมือใหม่อยู่เลยนี่นา แล้ววันหนึ่งโซน่าก็คิดได้ว่า อ๋อจริงๆแล้วมัน โซน่าเล่นแบบมีความสุขก็ได้ โซน่า เล่นด้วยวิธีของโซน่าแล้วโซน่ามีความสุข โซน่าไม่เห็นหงุดหงิดเลย อืม
Wow.
ใช้ดาบก็ขุดดินได้เหมือนกันนั่นแหละ นี่ <laughs> ปกติโซน่าจะชอบ mage โซน่าชอบเล่นสายเวทมนต์ที่เน้นทำ damage แบบ แบบว่า อืม damage แบบ หลายๆ target อะ อืม เพราะว่าโซน่าโซน่าไม่ค่อยชอบการมานั่งตีทีละตัวโซน่าชอบการที่ลากหลายๆตัวมารวมกันอ้าวทำให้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนอ้าอ้าอ้า อีตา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 อ้าอ้า ยาตายาตาอ้ายาตายาตายาตา โอ๊ย เข้าตัวหรือยัง ยังไม่โตอีกเหรอ โอ๊ยหิวข้าว ฉันรู้แล้ว โอเค ฉันรู้แล้วทำไง
A few moments later.
โอเคฉันเก็บของก่อน ใช่ฉันชอบ skill เอ โอ อี skill ที่แรงๆ เออไม่ใช่แรงๆหมายถึงว่าตีตีได้ทีเดียวหลาย target
Nope. Nope.
เอา
Nope.
เดี๋ยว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  ที่อยากให้โดนก็ไม่โดนหรอกนะ อะไรเนี่ย ได้ขนมปังมาหนึ่งคน คนนี้สุกหรือยัง ข้าวอันนี้สุกยัง สุกแล้วมั้ง สุกแล้ว นี่ ข้าว เออข้าวตอนแล้วนั่นแหละ โอ้ย สติสตัง สติก็ไม่มี แล้วโซน่าไม่คิดว่ามันแปลกด้วยเพราะว่าใครๆก็พูดว่าข้าวสุก แต่ไม่ใช่ข้าวแบบนี้ ข้าวอันนี้สุกยังข้าวอันนี้สุกยัง